บินไปเดียวดายกลางสายลมแปรปรวน เพียงทะเลครวญฟังคล้ายเป็นเพลงเศร้า ค่ำคืนนี้ฉันเพลีย ฉันเหนื่อยฉันหนาว และเหงาเหลือเกิน ไม่เคยมีใคร มีรักแท้จริงใจ จะมองทางใด ดูเคว้งคว้างว่างเปล่า ฝ่าลมฝนลำพัง เมื่อกี่ร้อนหนาว จนลาสิ้นแรง
คำจำกัดความที่ว่า เจ้าแม่เพลงแจ๊ส ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสามครับ โอ้โหเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากสายสืบของเราเหลือเกินกับปรัชนีหมายเลขสามนะครับคุณเนยคุณพรเห็นโฉมหน้าปรัชนีหมายเลขสามครั้งแรกคิดว่าเธอคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าปีคำตอบแรกของคุณครับ
โอ้โหเซ เซเลย
ปรัชนีนิ่งๆนะฮะ
เซเลย
อ่าเออพี่ตั๊กเป็นไรครับ
โอ้โหลูกโอ้ตาย หกสิบห้าโอ้ยเมื่อกี้นิกพี่นิกยังหกสิบสามนี่หกสิบห้าเลย
อาจจะเห็นว่าอยู่วงการมานานเออก็เป็นไปได้
อ่า
คุณนรีกระจ่างค่ะนี่ดังมากเลยเจ้าแม่เพลงแจ๊สนี่ต้องเครือคนนี้คนเดียวเท่านั้นเลยแล้วเขาก็คือเหมือนแบบเป็นแบบเป็นคนแรกๆของวงการเลยที่แบบทำให้เพลงแจ๊สมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าอันนี้อันนี้แม่ก็ไม่รู้จริงๆ
แม่แม่แม่เท่าไหร่แม่เท่าไหร่
ไอ้ก็จะห้าสิบแล้วไง
ไม่เวลาไปกับแขกอะเท่าไหร่
เออแล้วแต่แขกจะทำบุญลูก แม่ไม่เคยเรียกร้องนะพี่เอถามพี่เอแต่แม่ไม่เคยเรียกพี่เอเลยแล้วแต่พี่เอจะให้
อ๋อไม่ผมผมให้ตามตามผลงาน
งั้นแม่ต้องทอนตังค์ให้เฮียเขาเยอะ
ไม่เคยชนะเลย
ไม่แล้ววันนั้นได้เท่าไหร่ล่ะ
ไม่เคยชนะตั้งแต่ร้องต้องรอแล้วกูไม่เคยชนะเขาเลย
ให้เขาให้ตามผลงานอ่ะ
ๆอ๋อ
โอ้
ไอ้
ย
ไอ้ก็ถามอีกเหรอ
เนี่ยเนี่ย
หนูว่า ผลงานไม่ดีหรอกกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ได้ละ
ไม่เรากลับมาอายุปรัชนีหน่อย
ฮะฮะพี่จุ๋มรอนานแล้วแม่
ปรัชนียืนแบบว่า
ลูกแม่แม่ให้เอาห้าสิบตรงกลาง
อ่าคุณตั๊กบอกห้าสิบคุณนุ้ยล่ะ
ครับผม
อย่าเอาความขาวใสใบหน้าเต่งตึงของพี่เขามามามองว่าเขาเด็กไม่ได้เพราะเขาก็รุ่นแม่เออ ก็ต้องประมาณนี้เลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยแก่ใช่ไหม
แม่เอาเท่าไหร่
ก็แม่เอาห้าสิบ
เอาสี่สิบเก้าได้ไหมล่ะ
เอาเจ๊เจ๊เออเออไม่เกินไปกว่านี้หรอกหอม
ได้ไหมฮะ สี่สิบเก้าฮะ
อ่ะ คุณนุ้ยบอกสี่สิบเก้าคุณต้นหอมล่ะ
เออหอมอ่ะเป็นเป็นแฟนเพลงพี่เขาด้วยเพลง
อ่ะลองร้องเพลงเขาสิ
ปีกฉันมันหนักบินต่อไม่ไหว เธอยังจะดาชั่วกัน
นั่งลงไป ทายอายุเลยดีกว่า
เออหอมว่าเขาอ่ะน่าจะมาก่อนแม่ แล้วก็ด้วยเอ่อคุณวุฒิของเขาอ่ะพี่เข้าใจป่ะเขาอยู่แบบดูมีมีคุณวุฒิแต่แม่ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยอ่ะแม่ยังมาเล่นกะโหลกกะลาจะมากึกจะมากักกับพวกหนูอยู่เลยอ่ะ
อ่ะ อ่า
หนูว่าเขาน่าจะ แก่กว่าแม่ หนูว่าห้าสิบสอง
อ่าคุณพรคุณเนยคุณตอบครั้งแรกหกสิบห้าปีจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
เป็นเหตุการณ์แล้วกันค่ะ
ใช้เหตุการณ์นะครับอ่ามาดูเหตุการณ์นี้กันครับ ก่อตั้งหนังสือพิมพ์บ้านเมืองในปีที่ปรัสนีท่านนี้อายุ
โอ้โห
หนึ่งขวบ สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เปลี่ยนเถอะ
กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจากหกสิบห้าปีเป็น
เชื่อแม่ตั๊กค่ะ ห้าสิบ
ตอบมาแล้วห้าสิบปีมาลุ้นกัน ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักปีละ เจ็ดพัน บาทครับปรัสนีหมายเลขสามครับคุณอายุห้าสิบปีใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ถูก
ใช่ค่ะ
ถูก
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะครับใช่นะครับโอ้โห โอ้นี่ถือว่าสายสืบพี่ตั๊กนี่ให้โชคเลยทีเดียวนะครับตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้รับโบนัสไปเลย
เก่งจัง
ห้าพัน บาท สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดนึงครับพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ ค่ะ จุ๋มนรีกระจ่างคันธมาศนะคะ
อ่าพี่จุ๋มนะครับอายุห้าสิบปี
หกสิบห้าน้องเขาบอก
เออ ตอนแรกเราจะ
ใจร้าย
มีเซเลยใช่ไหมฮะ
หมดแรงเลยนะคะ
เออ พี่จุ๋มเนี่ยคือนักร้องนำของวง
โคโค่แจ๊สค่ะ
โคโค่แจ๊ส
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่า ได้ยินจากพี่จุ๋มว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีคุณพ่อมาพูดก็จะไม่มีพี่จุ๋มนรีกระจ่างวันนี้
<laughs> คือเป็นคนขี้อายนะคะ รู้สึกว่าตัวเองชอบชอบเหมือนกับกดตัวเองไว้นะคะ แล้วก็อยู่บ้าน ร้องเพลงก็ร้องในห้องนอน คุณพ่อก็พูดคงจะรู้จักนิสัยจุ๋มนะคะ ก็จะบอกว่าคนที่เขาเก่งๆนะเขาอยู่ข้างนอกกันหมดละ เราก็รู้สึกว่าพ่อคงรู้นิสัย แล้วก็พอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยส่งเทปค่ะ เข้าไปประกวด
อ่าตอนนั้นเพลงที่สร้างชื่อให้กับโคโค่แจ๊ส
โคโค่แจ๊สเนี่ยเป็นเป็นวงดนตรีที่ cover version ชุดแรกไม่มีเพลงของตัวเองนะคะอย่างเช่นความรักเรียกหา
อ่า อ่า
ขาดดวงใจ โอ้ชีวิตจะดำเนินอย่างไร นะคะแล้วก็เพลงอีกนานของพี่ออฟ
อ่า
เจ็บนี้อีกนาน
แต่มาร้องเป็นเวอร์ชันแจ๊ส
เป็นของจุ๋มหมดเลย
อ่าอันนั้นคือ cover เพลงหมดเลยอัลบั้มแรก
cover หมดเลยค่ะ
และอัลบั้มต่อมา
ต่อมาก็มีเพลงอย่างเช่นรักฉันวลนิดที่พี่นกฉัตรชัยดุริยประณีต แต่งขึ้นมาใหม่
อ่าแล้วเมื่อสักครู่ผมได้ยินคุณต้นหอมร้องเพลงหนึ่ง
เดียวดายกลางสายลม
บทเพลงเพลงนี้เนี่ยอัลบั้มเดี่ยวของจุ๋มนะคะชื่ออัลบั้มเนี่ยชื่อราชินีพระจันทร์ปีสามเจ็ด
อืม
นะคะแต่เพลงนี้มาแพร่หลายไม่รู้ใครนำมาเปิดอีกครั้งหนึ่งประมาณปีสี่เจ็ดนะคะบวกลบคูณหารเนาะ ก็ชื่อเพลงเดียวดายกลางสายลม
พูดมาขนาดนี้วันนี้พี่จุ๋มร้อง
ต้องร้องให้ฟัง
อ่าวันนี้ต้องร้องเพลงนี้ให้ฟัง
ต้องร้องให้ฟัง อย่าร้องไห้นะคะอย่าร้องไห้นะ
งั้นมาฟังเพลงนี้กันครับเดียวดายกลางสายลมจากพี่จุ๋มนรีกระจ่างครับ
มันเศร้า
บินไปเดียวดายกลางสายลมแปรปรวน เพียงทะเลครวญฟังคล้ายเป็นเพลงเศร้า ค่ำคืนนี้ฉันเพลีย ฉันเหนื่อยฉันหนาว และเหงาเหลือเกิน ไม่เคยมีใคร มีรักแท้จริงใจ จะมองทางใด ดูเคว้งคว้างว่างเปล่า ฟ้าลมฝนลำพัง เมื่อกี่ร้อนหนาว จนลาสิ้นแรง ไม่อยากเห็นภาพใด แม้แต่ท้องฟ้า อยากจะพักดวงตาลงชั่วกาล จะไปซุกตัวนอนซ่อนกายในเงาจันทร์ จะหลับฝันไม่ขอตื่นขึ้นมา คงจะมีเพียง ลมหายใจโรยริน เอนกายบนดิน ยอมรับความแพ้พ่าย ปีกของฉันมันหนัก บินต่อไม่ไหว จะขอพักกาย ชั่วกาล ไม่อยากเห็นภาพใด แม้แต่ท้องฟ้าฉันอยากจะพักดวงตาลง ชั่วกาล ฉันจะไปซุกตัวนอนซ่อนกายในเงาจันทร์ฉันจะหลับฝัน ไม่ขอตื่น ขึ้นมา โอ้ คงจะมีเพียง ลมหายใจ รวยริน เอนกายบนดินยอมรับความแพ้พ่าย ปีกของฉันมันหนัก บินต่อไม่ไหว จะขอพักกาย ชั่วกาล
ขอบคุณหอมที่จำเพลงนี้ได้ด้วย
แม่หนูร้องเป๊ะๆเลยเนื้อเป๊ะๆเลย
โอ้โหคุณ
เก่งมากเก่งมาก
คุณต้นหอมฟังไปน้ำตาคลอไปเลยเพลงนี้
โอ้โอ้โอ้
ต้องบอกว่าเนื้อเพลงก็มีความหมายแล้วเสียงพี่จุ๋มมันยังทำให้ความหมายมันลึกซึ้งไปมากกว่านั้นอีก
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับ ปัจจุบันยังรับงานร้องเพลงอยู่ไหม
ปัจจุบันยังร้องเพลงอยู่นะคะแล้วก็เปิดร้านอาหารนะคะ
ครับ ที่ไหนยังไงครับ
ร้านอาหารพี่จุ๋มนะคะชื่อ Happy Birthday Music Town เรียนเชิญคุณเอนะคะ
โอ้ย
เป็นร้านอาหารที่มีวงดนตรี House Band เนี่ยประมาณแปดชีวิตอยู่บนเวทีนะคะไปเถอะค่ะเพราะบางวัน
อืม
คือวงดนตรีมากกว่าลูกค้า
อ้าว
ไปเถอะค่ะเพราะว่า
พี่หนูไปไป
คุ้มค่า
คุ้มค่า
ต้องไปนะคะต้องไปควรจะไปนะคะ
อ้าว งั้นเดี๋ยวเราแท็กทีมกันไปเ
ขอบ
จริงนะพี่แถวบ้าน
ออ
ขอบคุณมาก
แถวบ้านเลย
นะฮะ
แวะไปแวะไปนะคะ
เอองั้นแสดงว่าพี่จุ๋มนี่ไปร้านนี้ยังไงได้ฟังเสียงเพราะๆจากพี่
ได้ฟังจุ๋มแน่นอนนะคะ
อ่างั้นต้องไปกันขอชื่อร้านอีกที
ไปร้องเพลง Happy Birthday Music Town ค่ะ Happy Birthday
อ่างั้นช่องทางการติดตามของพี่จุ๋ม
ที่ Facebook นะคะดรจุ๋ม
ครับ
นรีกระจ่างคันธมาศนะคะหรือที่ร้านก็ได้นะคะ Happy Birthday Music Town
เอาละ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติกับรายการมากๆได้ฟังเพลงเพราะๆและได้เจอกับพี่จุ๋มอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณพี่จุ๋มนรีกระจ่างคัทมาศครับ
เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.